เราผมก็จะใช้ตัวตัวกล้องที่เรา demo เนี่ยก็คือเป็นกล้องที่ติดที่ Office Bosch เอง แล้วก็เราไปติดบนทางเดินนะครับ ก็คือเป็นทางทางเดินที่ห้องชั้นห้าเนาะถ้าใครเคยมานะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยมาก็เดี๋ยวหมด COVID ก็มานั่ง training กันที่ห้อง training room training room ที่ตึก เอฟ ไอ ได้นะครับ ก็เราผมทำเป็นสอง สองเงื่อนไขไว้นะครับ ก็คือเงื่อนไขแรกก็คือคนที่เดินเดินอยู่บน walkway ตรงนี้ครับเดินเข้าออกนะครับ แล้วก็คนที่เดินเข้าเข้าห้องไปใช้นะครับ ห้องเรามีทั้งหมด สาม ห้องก็คือ ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่ แล้วก็ ห้าศูนย์ห้า นะครับ ทุกห้องก็จะมีกล้องอย่างเงี้ยติดอยู่นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยตัวกล้องเองเนี่ยแล้วก็ connect ให้มันต่อกับ Cloud Base ได้ ซึ่งทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้ว แล้วก็พอเสร็จปุ๊บนะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ Remote Portal ของ Bosch นะครับ ก็จะเห็นว่าผมก็จะมีกล้องติดอยู่นะครับ สามสี่ ตัว แต่ว่ากล้องที่ผมจะใช้สำหรับทำ counter report นะครับ ก็จะคือกล้องตัวนี้นะครับ ทุกกล้องเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ถ้าใครเห็นจำจำภาพได้นะครับ ก็คืออ่ามันจะมีเลขเคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับอ่าห้าศูนย์สี่ in ห้าศูนย์สี่ walk in walk out เห็นไหมครับอ่าตรงนี้นะครับตัว Remote Portal ของ Bosch เองเนี่ย มันก็จะไปดึง Data ที่เรา config ไปเรียบร้อยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะดึงมาให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ว่ากล้องตัวไหนมีเคาน์เตอร์ตัวไหนบ้างนะครับ เราอาจจะใช้แค่ตัวเดียวก็ได้ หรือไม่ใช้ก็ได้ หรือเราจะใช้ทั้งสามตัวเลยก็ได้นะครับ แล้วเราพอทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตัวเวลามีคนเดินผ่านปุ๊บ Data ก็จะมาเก็บไว้ที่ License ไอเซิร์ฟเวอร์ของ Bosch โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะอยู่ตัวอย่าง Data จะเป็นหน้าต่างเป็น Preview ให้เลยโดยอัตโนมัติ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราจะเก็บได้สูงสุดตัวนี้คือ สามสิบ day ก่อนนะครับดูกราฟอย่างเงี้ยอาจจะดูงงๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองฟิลเตอร์ให้ดูแล้วกันเนาะอย่างเช่น ผมเริ่มติดตั้งเมื่อประมาณวันวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับวันที่แปดน่าจะเย็นวันศุกร์นะครับ ประมาณเย็นวันศุกร์นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยครับ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีคนเนี่ยเข้าเข้าออกมาที่ออฟฟิศไอ้ที่ตึกเนี่ยน้อยกว่าปกตินะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันที่สิบไปเนี่ยจนถึงวันนี้วันที่สิบห้าตอนนี้มันกราฟยังลงเพราะว่ามันยังยังเก็บเรื่อยๆเนาะให้ดูที่สิบสี่นะครับ ก็เห็นว่ามีคนมาใช้งานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หรือดูสถิติการใช้งานห้องต่างๆนะครับ ผมก็จะเห็นว่าห้อง ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่ นะครับ ห้าศูนย์ห้า เนี่ยมีคนใช้งานอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วเลื่อนเป็นเมื่อวานนะครับห้ามันนะวันไม่มีเลยนะครับ หรือวันนี้นะครับวันนี้ก็จะมีเยอะหน่อยคือตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้านะครับ ประมาณอย่างนี้หรือถ้าดูการเข้างานใช้ตึกครับการเข้าเข้าการเข้าใช้งานตึกนะครับ ที่ออฟฟิศผม Data มันจะน้อยหน่อยเนาะก็ขออนุญาตใช้ ข้อมูลส่วนกลางละกันนะครับ มันจะได้เห็นภาพเยอะๆอ่าเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าช่วงเช้านะครับเนี่ยครับ อ่าประมาณตั้งแต่หกโมงเนี่ยถึงประมาณ ของใช้ของเมื่อวานนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้คือเที่ยงคืนเนาะถึงอ่าถึงเที่ยงคืนอีกหนึ่งวันเนี่ยตั้งแต่ประมาณหกโมงไปเรื่อยๆนะครับ ถึงประมาณเก้าโมงเป็นช่วง peak เลยคนเข้ามาทำงานเยอะสุด แล้วก็ค่อยๆลดลงนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทางเข้าออกเนี่ยก็จะมีคนเข้าออกอยู่เหมือนกัน ก็จะเห็นเป็นประมาณนี้นะครับ report ก็จะแยกเป็นตัวกล้องนะครับได้หนึ่งอันได้ แล้วก็เราสามารถดูภาพรวมได้หมดเลยนะครับอย่างนี้คือเคาน์เตอร์เก็บไว้ก็จะเก็บไว้ให้เราได้หมดเลย สามสิบ วัน เจ็ด วันย้อนหลังนะครับ yesterday แล้วก็วันนี้นะครับ นี่อย่าง เจ็ด วันย้อนหลังเนี่ยก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่าตั้งแต่วัน แปด เก้า สิบ เนี่ยมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีคนมาใช้งาน แต่ก็มีบ้างบางออฟฟิศที่ทำงานเสาร์อาทิตย์หรือว่าออฟฟิศ Bosch ที่วันเสาร์อาทิตย์แม่บ้านเขามาทำความสะอาดใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับ ถ้าเป็นวันเดียวเนี่ยเป็น working hour เนี่ยครับมันก็จะเห็นช่วงนี้เยอะสุดก็คือช่วงช่วงขาเข้า ครับ แล้วก็ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะเก็บ ก็จะสามารถ export ไฟล์เนี่ยนอกจากเป็น เอ พี ไอ แล้วนะครับ ก็คือสามารถ export เป็น Excel ให้เราเก็บไว้ได้ด้วยนะครับ ถ้าใช้ เอ พี ไอ ไปเลยเนี่ยลูกค้าเนื่องจากว่ากราฟเนี่ยพวกเนี้ยบางคนอาจจะต้องการแค่ช่วงเช้ากลางวันหรือเอามา combine อะไรอย่างเงี้ยเนาะเนื่องว่ามันเป็นสไตล์ใครสไตล์มันอย่างเงี้ยในกรณีมันอาจจะไม่สะดวกเพราะเลยมี เอ พี ไอ ให้อย่างที่พี่พี่เต้งได้พูดไปแล้ว แล้วก็ export เป็น Excel ได้เหมือนกันนะครับ ก็โอเคแล้วก็ได้เป็นไฟล์เก็บมาใช้เหมือนกัน นะครับ ไฟล์ก็จะเก็บเป็นเป็นบล็อกให้ content ให้อย่างนี้นะครับ หลายคนอาจจะตกใจนะครับว่าโอ้ยแล้วอย่างนี้จะทำเป็นกราฟได้ยังไงนะครับ จริงๆ Excel เนี่ยเราพอได้เป็นไฟล์อย่างนี้แล้วอันนี้ถ้าใครเป็นสาย Data Scientist นี่แบบชอบเลยนะครับ เพราะมันทำงานง่ายมาก Excel ก็มีทำอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็แยกเป็นคอลัมน์ให้เลยอยู่แล้วครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นกราฟให้เรียบร้อย แล้วเราก็มาพอดกราฟ ผมทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วผมก็คลิกอีกสองที ผมก็ได้เป็นกราฟมาให้เลย คือกราฟที่ผมทำเป็น Excel เป็นตารางไว้ให้นะ คือเราไม่ได้มา ตัวเลขเมื่อกี้ถ้าจำได้มันจะเป็นฟิลเตอร์มา มันจะ มันจะงงๆใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันฟิลเตอร์เป็นตารางมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็พอเลือกเอากราฟที่ต้องการมาใช้ได้เลย อย่างเช่นเลือกเฉพาะกล้องตัวไหนก็ได้ หรือก็เอาเฉพาะ ช่วงเวลาหรือเปลี่ยนสเกลให้ใหม่ก็ได้นะครับแบบนี้ เราก็จะไปวิเคราะห์ได้มากขึ้นครับผม นี่เป็นตัวอย่างของ Counter Report นะครับ ลูกค้าก็จะไม่ต้องทำ Database เองนะครับ ก็ Subscribe ปีเดียวแล้วก็ได้ทั้งหมด สิบสอง กล้องนะครับอ่าโทษโทษทีครับ ได้ทั้งหมด สิบสอง สิบสอง เงื่อนไข อ่าจะเงื่อนไขจาก สิบสอง กล้องก็ได้ ก็คือ หนึ่ง กล้อง หนึ่ง in ได้ หรือว่าบางกล้องมีทั้ง in ทั้ง out ก็ได้ บางกล้องมี in กับ out อย่างเดียวก็ได้ แต่นับรวมกันแล้วไม่เกิน สิบสอง เงื่อนไข โอเคครับ นี่เป็นตัวอย่างของ Counter Report พร้อมจำหน่ายครับ ไม่ทราบว่าพี่ๆท่านใดมีคำถามสงสัยตรงไหนไหมครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล
มันคือ license แยกใช่ไหมครับถูกไหม
license แยกไหม
เป็น license แยกอ่าเดี๋ยวผมขอชี้แจงแล้วกันครับ อันนี้เป็นเป็น license แยกครับ เราขาย service ตัวนี้เป็นรายปีครับ หนึ่ง license เนี่ยสามารถเอา Analytic จากกล้องเนี่ยมารวมกันได้ไม่เกินก็คือได้สูงสุด สิบสอง สิบสอง ไอ บี เอ counting อย่างที่ต้าบอกไปสมมุติว่าเรามีหกกล้องก็คือได้กล้องละสอง สอง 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 counting สมมุติมีหก หกทางเข้าออกนะครับ เข้าหนึ่งออกหนึ่งอะไรเงี้ย เข้าเข้าก็นับหนึ่งออกออกก็นับเป็นหนึ่ง report อะไรเงี้ย เป็นหนึ่งเคาน์เตอร์ก็ได้หกกล้อง หรือถ้าอยากลดปริมาณตรงนั้นก็ก็สามารถใช้ไปเขียนสคริปต์ให้ให้ตัวกล้องมันทำเอา in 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 กับเอามาประมวลผลแล้วก็ส่งส่งมาเฉพาะค่าผลรวมก็ได้ครับ ก็ตอบตอบทางคุณพัฒน์ก็ขาย license อันนี้เป็น license แยกครับ แล้วก็เป็น subscription รายปี ลูกเป็นระบบคลาวด์ครับ ลูกค้าไม่ต้องลงทุนฮาร์ดแวร์ใดๆทั้งสิ้น ขอแค่มีกล้องติดปุ๊บ เอากล้องออกเน็ตได้ไปเข้า remote portal Bosch คุณก็จะได้ report พร้อมใช้งานเลย เพราะฉะนั้นประหยัดงานลงทุนไม่ต้อง deploy เรื่องฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ติดตั้งในระยะเวลารวดเร็วนะครับ
ครับ
แล้วก็เรามี Data เก็บให้ สามสิบ วันนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการนานกว่านั้นก็สามารถทำได้ทั้งแบบเขียนเป็น เอ พี ไอ มาดึงข้อมูลออกไปอัตโนมัติทุกวันนะครับ หรือจะ Export Manual ก็ได้นะครับ Data ที่คุณออกไปอย่างที่ต้าต้าบอกเนี่ย เราโอเคมันพอมันเป็นรูปแบบนี้เราสามารถเอาไปเอาไป Import นะครับ รวมกับ Data อื่นๆ กับพวกโปรแกรม Tableau นะครับ เพราะฉะนั้นคุณคุณสามารถเอา Data ของปริมาณคนตรงตรงนี้เนี่ย ไปวิเคราะห์รวมกันกับยอดขายของแต่ละร้านได้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ข้อมูลข่าวสารมันดูมี value มากขึ้นทั้งเรื่องของปริมาณคนนะครับ แล้วก็ยอดขายนะครับ แล้วก็แน่นอนของ Bosch เราก็ทำในเรื่องของ Social Distance เสริมให้ด้วยอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการนับคนการแจ้งเตือน awareness รวมถึงประกาศเสียงต่างๆนะครับ
โอเคครับ อ่า
ครับ ไม่ทราบว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ
ครับพอดีผมมีข้อสงสัยนิดนึงครับพี่เต้งครับ
ครับ
อ่าตัวซอฟต์แวร์ที่พูดเนี่ยครับ ถ้าถ้ามันเป็น service อ่าหมายถึงว่ามันเป็นตัว ที่พูดตะกี้มันเรื่องของการ counting ใช่ไหมครับ นับนับคนใช่ไหมครับ เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับอ่าในเงื่อนไขอื่นได้ไหมเช่นสมมุติ มีเราตั้งเงื่อนไขเกี่ยวกับว่ามีใครเอา รถมาจอดใน ในพื้นที่ตรงเนี้ยอย่างเช่นตัวอย่างสมมติว่าเราอ่าเป็นพื้นที่ขาวแดง มีใครเอามาจอดในพื้นที่ตรงเนี้ยเราสามารถทำเป็น report แบบนี้ได้ไหมครับ ฮัลโหล
อืมไม่
ตัวตัว cloud นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ยังยังไม่ได้ครับยังไม่ได้
ยังไม่ได้ เพราะว่าเพราะว่า cloud cloud ตัวนี้มันรองรับแค่ตัวเคาน์เตอร์
อ๋อ โอเครองรับแค่เคาน์เตอร์อย่างเดียว นั่นหมายถึงว่าถ้าถ้ามีการ counting พวกรถยนต์อะไรอะไรพวกนี้ก็ได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเราสามารถตั้งตั้งตั้งพื้นที่ว่าถ้าถ้า ถ้ามีรถเข้ามาตรงตรงตรงนี้ ถึงถึงค่อยให้นับเป็นหนึ่งเนี้ยได้ไหม ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ idle นะ แต่ใช้ counting แบบรถ มีมีมีรถมาอยู่ตรงเนี้ยนานนาน ถึงค่อยเริ่ม counting อะ
อ๋อ ต้องต้องมันได้แต่ตอนตั้งแต่ตอนข้ามเส้นครั้งแรกเลยครับพี่
อ๋อ อืม อาจจะพอพอประยุกต์ได้ได้ครับโอมแต่มันมันมันอาจจะ ค่าที่มันนับมันอาจจะจะจะเยอะขึ้นเพราะว่าเผื่อบางทีรถรถรถเขาอาจจะแบบ กว่ากว่าคนจะจอดมันมีถอยเข้าถอยออกอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะมันมันดึง counter report อย่างเดียวถ้าถ้าตอบโจทย์ของโอมเนี่ยอาจต้องไปใช้เรื่องของตัว เอ็ม คิว ที ทีอะครับ
dashboard อืม
อาจจะ
ครับ
น่าจะตรงตรงตรงจุดมากขึ้น
ครับ
นั้น มีข้อสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ
ถ้าไม่มี
งั้นถ้าไม่มียังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ก็ ในส่วนของ Bosch นะครับ เราก็หวังว่า solution นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ช่วย ช่วยให้มี solution ไปขายในในในยามวิกฤตตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นการเพิ่มยอดขายได้ แล้วก็ ช่วยทำให้สังคมเรามีความปลอดภัยที่ดีขึ้นนะครับ จากสถานการณ์โรค COVID สิบเก้า ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็ พบกันเร็วๆนี้นะครับ หลังจากสถานการณ์เริ่มคลี่คลายครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ